สวัสดีวันนี้ มาลองใส่แหวน 17 ปี แหวนหมั้นของเรา
17 ปีแห่งความหลัง
นี่เมื่อก่อน
พ่อบอกจะมั่นอีกครั้ง
17 ปีที่แล้วยังใส่ได้เลยมาดู ผ่านไป 17 ปี <laughs> ได้แค่
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
แล้วถ้าปีต่อไปมันจะ
ใส่ดีๆดิ
เดี๋ยวต่อปีต่อไปมันจะอยู่ตรงนี้ <laughs> ปีต่อไปมันก็อยู่ตรง
ใส่ดีๆ
ใส่แล้ว
อาจจะผิดมุมก็ได้ ผิดมุมหรือเปล่า
17 ปีแห่งความหลังนี
มันค่อย่ใส่ได้นะ
ใส่ได้ ปีหน้าตรงนี้ ปีที่สองต่อไปตรงนี้
มันเคยอยู่ตรงนี้นะ
เลิก เก็บ ขาย